สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งในชีวิตของผมก็คือการนอนครับ
เออ <laughs> ช่วยโฟกัสให้ถูกจุดด้วยครับ นี่ไงครับ mlily mlily เป็นแบรนด์ที่นอนและหมอนชั้นนำมาตรฐานระดับโลก โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Memory Foam ที่องค์การนาซาพัฒนาขึ้น เพื่อผลิตเบาะนั่งให้นักบินอวกาศให้ช่วยลดแรงกระแทกและอาการบาดเจ็บตอนที่ยานอวกาศกำลังออกตัวหรือลงจอด
แล้วหมอน mlily ดีกับการนอนยังไง ไปดูกันครับ
ชั้นแรกของหมอน mlily เป็นผ้าถักแจ็คการ์ดถักจากใยไผ่คาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็นเส้นใยธรรมชาติ ช่วยระบายกลิ่นและความร้อนได้ดี ที่สำคัญคือถอดซักได้ง่ายมาก เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงหมอน mlily ครับ ไม่ใช่ชุด
อุ๊ย ขอโทษค่ะ ถอดผิด
ไอ้ผมก็นึกว่าถอดจริง ตกใจแทบแย่นะครับ แต่หลักการนอนที่ดีที่สุดในโลกนี้นะครับ ก็คือศีรษะต้องเย็น เท้าต้องอุ่นครับ
ชั้นที่ 2 ของหมอน mlily เป็นเจลช่วยเก็บความเย็นและควบคุมอุณหภูมิเพื่อลดความร้อนให้กับศีรษะ แค่คุณดูแลเท้าให้อบอุ่นก็หลับสบายตามศาสตร์แห่งการนอนเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วครับ
และชั้นที่ 3 ของหมอน mlily นะครับเป็น Memory Foam นะครับข้างในนั้นเป็นเจลสร้างความเย็นให้กับศีรษะของเรานั่นเองนะครับ ช่วยรองรับน้ำหนักตามสรีระของศีรษะครับ
หมดปัญหาเรื่องการกดทับช่วยลดอาการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรัง และการตกหมอนที่อาจทำให้คุณเสียบุคลิก และหงุดหงิดไปทั้งวัน
คุณทึ่งแล้วใช่ไหมครับว่าหมอนของ mlily ช่วยให้คุณได้นอน